ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ อยู่กับทีมงานป๋าเล็งครับมื้อนี้ โชคเจริญทรัพย์ 99 นะครับ วันนี้จะพามาเบิ่งแผ่นเพจนะครับ ว่ามันเป็น E120 หรือว่า E110 นะฮะ เครื่องเดิมปั๊มเดิมนะครับ สำหรับคันนี้ จวดแฮง มาถืกช่วงมันเก็บงานพอดีนะ สไตล์การแต่งรถของป๋าเล็งนี่ค่อนข้างจะออกไปทางแนวอาบังนะฮะ <laughs> ตัวนี้ยี่ห้อแคทนะครับ พอดีช่องใหญ่เพิ่นมาคอมเมนต์นะครับ มื้อนั้นว่า สงสัยมันเป็น E110 นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งแผ่นเพจมื้อนี้ ว่ามันแม่นความเพิ่นว่าบ่ ช่องใหญ่เฮาในที่นี้ก็คือป๋าชาติเจริญทรัพย์นะครับ ต้องขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่มาคอมเมนต์นะฮะ อ๋อ งับไปแล้ว เดี๋ยวไปหามุมใหม่กันนะฮะ พอดีแล้วเพิ่นขึ้นไปข้างบนแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ แผ่นเพจมัน จวดจ้าดขนาดเด้อสำหรับคันนี้ อายุอานามเนี่ยบ่ต้องพูดถึงนะฮะ แต่ว่าความจวดเนี่ยยังถือว่ายังจวดนะฮะ เครื่องเดิมปั๊มเดิม เดี๋ยวจะพาไปเล่นนำป๋าเล็งกันหน่อย <laughs> ขออนุญาตพากย์ภาษาอีสานเด้อมื้อนี้ โอ้ มันลำดาบใส่แล้วป๋า
มาใส่
มันได้จกดินเข้าคานให้เพิ่น
ฮะ
นี่บ่เหล็กซัวดำนี่ นี่คือแน่นอนแท้ โอ้
ฉุกเฉินจำเป็น
มันบ่แม่นแล้วแนวนี้ สิไปออกรบทางใดป๋าเฮา
วนๆ มาชวนเลยวนเนี่ย
อิหยังล่ะป๋า
ผมก็แก่บอกนี่
ก็ไปเตะตัวพุ่นติล่ะ
เตะตัวไหน
อยู่ใต้กระบะนั่น งัดมันออกมา นี่ตัวนี้นี่
เตะยังไง
มันบ่ซื่อกันเห็นบ่น่ะ ให้มันซื่อ ให้มันคือกันกับทางนั่น เห็นบ่
ไหน
งัดมันออกมา
เตะมันนี่
บ่กล้าเข้าใกล้เลย ป๋าถืออีดาบอันตราย
ฮะ
สไตล์การแต่งรถป๋านะฮะ
เตะมาทางไหน
เตะมันคือกันกับทางนั้น ว้าย สิยากก็ยังดี
ฮะ เตะมาทางไหน
ให้มันคือกันกับทางนั้นติล่ะ โอ้ย อันตรายเลยป๋านี่ เข้าใกล้บ่ได้เลย ข้างใดมันบ่เปิด
ฮะ
นั่นข้างมันงัดให้มันคือกันติล่ะป๋า
เอามาแล้วนี่บ่
แม่นครับ งัดให้มันตรงคือกันนั่น โอ้ย ไผสิอยากเว้านำเนาะ ถือดาบเว้ากันเว้ย ได้ขวานมาบาดนี้ โอ้ย มีแต่แนว
ถือเขาเนี่ย โอ้ย
ได้แนวมาฝากกันเลย บ่เอา ไปหาเสี่ยตรงดีกว่า งัดให้มันคือกันนะป๋า
ออกพี่แหละ
มาเบิ่งแผ่นเพจกัน เอาเด้อ บัดนี้เด้อ E120 นะครับ เดี๋ยวเด้อ แม่นบ่นอ เดี๋ยวเด้อ E120 นะครับ พามาเบิ่งเครื่อง บ่มแรงวะเนาะ เครื่องป๋าเล็งเนาะ เครื่องอิหยังเนาะนี่เนาะ เครื่องเดียวมันมั่งนี่ มิตซู จวดจัด สรุปแล้วว่าเป็น E120 นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะฮะ